จ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มาอุบลมาหน้า หน้าอยู่อุบล นี่แหละหน้าอยู่อุบล แล้วก็ผลงานที่มามื้อนี้ไหม มาอุบล มาแอมเถียงพี่น้อง แอมเถียงเฮ็ดเถียงใหม่ เฮ็ดเถียงใหม่ตะกี้มันอยู่ตรงพูนข้างในพูนเถียงเก่า เพราะบังเอิญเถียงเก่านั่น เพิ่นเพิ่นแบ่งดินกันเนาะพี่น้อง โอ้ยถือถือทาง กอไผ่เนาะขยับจากทางไปถึงกอไผ่ตรงนั้นแล้วมาถึงกอไผ่ตรงนี้ตรง ตรงลงมาเราริมหัวนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ฟังพุ่นฟังเถียงเก่าน่ะมันเป็นของพี่สาวเพิ่น ของพี่สาวของพี่สาวแฟน บาดนี้ตุกข่อยก็เลย มาเฮ็ดเถียงใหม่มันเป็นเถียงของตุกข่อยคือเถียงนี่ เราก็ย่าวจากกอไผ่ ตรงตรงลงไปพูนก็เป็นทงหน้า เป็นทงหน้าของเจ้าของ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แอมบ่ทันได้เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังดอกมันก็เป็น อันนี้ของไผของมันอยู่ ไอ้ เฮ็ดเฮ็ดขึ้นใหม่บ่ทันได้ถางกอพงกอไผ่ เนาะพี่น้องก็บ่บ่ทันได้เข้ามาอยู่คือว่านั่นล่ะ โดนๆจังสิมาเฮ็ดมาแวะนะ ปีละสองเทื่อสามเทื่อก็ว่ากันไปเพราะว่าเฮามีเฮามีหลานน้อยก็เลยเฮ็ดไว้ บ้านนี้ก็ หน้ากับเพิ่นบ่เฮ็ดดอกแม่ป้าผู้เป็นพี่สาวเพิ่น ก็แม่นุก็เฮ็ดคือเก่าพูน เพิ่นหว่านหว่านปุ๋ย ฟังพี่ล่ะฟังของแม่นุอะ ก็แบ่งตรงกันไปจากกอไผ่นี่ตรงดิ่งลงไปพูนพี่น้องก็บ่กล้าไปไกล แต่แค่ พูน <laughs> เว้าจั่งซี้จ้ะ นี่เพิ่นกำลังไอ้ ว่านหลาน มาหว่านปุ๋ยให้ นี่ เห็นว่าพี่น้องหว่านปุ๋ย พูนหว่านปุ๋ย นี่เราฟังนี่แหละแล้วก็ฟังพุ่นกับของแม่ป้านั่นล่ะ ของแม่ป้าก็หว่านคือกันเพราะว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นให้เพิ่นให้ให้แม่นุเฮ็ดเนาะ หญ้าก็หลายพี่น้อง หญ้าหลาย ได้เฮ็ดให้เพิ่นพ่อเพิ่นก็ ก็แบ่งส่วนของเพิ่นก็แบ่งให้เพิ่นนั่นแหละว่าให้ครึ่งนึงเฮาก็เอาครึ่งนึงสิล่ะพี่น้อง อันนี้เนินเถียงพี่น้องมันก็เลย เนินเถียงนี่มันสิประมาณจัก สักสองไร่นี่ละมั้ง เนินเถียงนี่ หน่อไม้ หน่อไม้ช่วงนึงช่วงมาเดือนที่แล้วหลายหลายตอนนี้มันเป็น มันเป็นเป็นต้นเป็นอันนี้หมดแล้วเป็นลำหมดแล้วพุ่น ก็สิมีแหน่อยู่เนาะเจาะเกาะแจะแกะอยู่ก็สิได้เอาไปฝากเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นก็คือพี่สาว พี่สาวแฟนนี่ล่ะ ผลมันเกิดเห็นบ่พี่น้อง นะ มันเกิดเป็นเป็นล่ำเป็นนี่หมดแล้ว เบิ่งสิสิพาย่างไปเบิ่งเขาแม่นุเด้อพี่น้อง ฟังทางพี่ล่ะ มองเห็นปะ นี่ล่ะ มีตั้งแต่หญ้าเบิ่งทีล่ะเบิ่งเบิ่งมองไปซ้ำนี่ก็ฮู้แล้วพี่น้องสิได้กินบ่ เพราะว่าหน้า หน้านี่มันเป็น ทางนี้มันเนินเนาะลงไปพุ่นมันสิคุมเพิ่น นี่ หญ้ากับเขา ฮอดบ่เห็นต้นต้นเขาพี่น้องมึงเนี่ย งานนี่ นะ โอ้ลงไปพุ่น พุ่นในต้นพุ่นไอ้มองลุมๆมันเขามันงามอยู่พอมันมีน้ำขัง มองนี่มันบ่มีน้ำขังพี่น้องเอ้ย อันเนิ่นเนิ่นเถียงนี่ก็สิกว้างเติบอยู่ คันมาอยู่นี่ก็สิไถสิเอาดิน เอาดินขึ้นเถียงมองนี่แหละพี่น้อง แถวนี่แหละเอาดินขึ้นไปเถียง ให้เฮ็ดกะว่าเฮ็ดเป็นงานหน้า งานหน้าจักหน่อยพอได้เสริมแต่งกันไป เดี๋ยวฟืน ฟืนหลายหลาย แนวทางนี้มันมืดต้นไม้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซับนี่ละจ้าขอบคุณหลายๆที่เขาชมคลิปเด้อพี่น้อง